สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในช่อง Isuzu 4U ของเรานะครับวันนี้นะครับเซลปอนครับ Isuzu นครหลวงสาขาพระราม2นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับปอนนะครับจะอยู่ฝ่ายขายนะครับรถบรรทุกนะครับที่ปรึกษารถใหญ่นะครับที่สำคัญวันนี้เราพามาดูคันนี้เลยนะครับ4ล้อ NLR นะครับ130นะครับไม่ติดเวลาคันนี้ต้องบอกกันว่าที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับจะมีรุ่นเกียร์ smoother หรือเกียร์กึ่งอัตโนมัติด้วยสำหรับใครที่ไม่ชอบเหยียบคลัตช์ใช้เจ้าคันนี้ได้เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับแต่วันนี้พามาดูคันนี้ครับรอส่งมอบต่อตัวถังเป็นกระบะบรรทุกพร้อมคอกข้างหน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยเชิญครับ ครับก็ก่อนที่เราจะพาไปดูตัวกระบะเดี๋ยวเราแวะดูล้อของเรานะครับก็อย่างที่เคยแจ้งไว้นะครับยางล้อของเราได้ Bridgestone Duravit นะครับ 22575R15 นะครับเป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วเลยนะครับมาพร้อมยาง Bridgestone รับการบรรทุกได้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยปะเดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับด้านข้างตัวรถนะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอย่างเคสนี้นะครับลูกค้าสั่งต่อเติมเป็นกระบะบรรทุกนะครับต่อเติมกระบะแผงข้างแผงทึบแบบนี้นะครับเป็นแผงตายนะครับแล้วก็ต่อคอกเสริมข้างนะครับเป็นแป๊บกลมนะครับเสมอหัวเก๋งด้านบน นะครับแต่เราจะมีคานเหล็กนะครับด้านหน้าโปหน้านะครับ รองรับการบรรทุกด้วยป้องกันสินค้าที่จะไหลมาด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวแป๊บตัวเนี้ยเราสามารถทำเป็นซี่แล้วก็ความสูงจริงๆก็แล้วแต่ลูกค้า fix นะครับอันนี้ลูกค้า fix มาขอแค่เสมอหัวเก๋งไม่ได้ต้องการสูงมากนะครับส่วนแผงข้างตรงเนี้ยความสูงจากพื้นกระบะขึ้นมาประมาณ40 เซนจริงๆแล้วแต่งานนะครับถ้าลูกค้าเน้นจอดขึ้นของลงของโหลดของด้านข้างอ่ะตัวแผงข้างเนี่ยเราสามารถสั่งเป็นเปิดข้างออกมาก็ได้นะครับอยู่ที่งานลูกค้าเลยนะครับแต่ตรงนี้เราสั่งปิดตายไว้นะครับป่ะเดี๋ยวเราพามาดูอ๋อแล้วก็ด้านข้างอีกจุดหนึ่งสำคัญเลยอย่างกระบะทุกคันนะครับถ้าเป็นกระบะบรรทุกเราจะมีทำตะขอเกี่ยวทุกจุดนะครับสำหรับลูกค้ารัดของได้นะครับกรณีที่เราบรรทุกของเยอะๆก็เป็นการ safety ระบบความปลอดภัยป้องกันสินค้าตกหล่นออกด้านนอก เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังกันเป็นยังไงบ้างมาครับ ด้านข้างก็จะมีเหล็กกันมอไซค์นะครับทาสีสลับขาวแดงนะครับ เป็นการป้องกันนะครับระบบความปลอดภัยตรงนี้มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับมีให้ครบส่วนด้านท้ายเนี่ยที่เราจะพามาดูกัน อย่างตัวกระบะเนี่ยเราจะมีตามมาตรฐานขนส่งเลยนะครับมีราวค้ำด้านบน แต่จริงๆตรงเนี้ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่สเปคลูกค้านะครับตัวกระบะตรงนี้นะครับมีแถบสะท้อนแสงนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ด้านล่างตรงนี้มีเหล็กรางรถไฟ สามารถดึงออกมาได้นะครับสองฝั่งเลย มียางรองแผ่นท้ายให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะครับอยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับมีเหล็กกันด้านหลังด้วย ที่สำคัญนะครับกรอบป้ายเราตามกฎหมายขนส่งนี่เลยมีไฟส่องป้ายด้วยนะครับ ตามมาตรฐานขนส่งเราติดตั้งให้ครบตามมาตรฐานลูกค้าเลยนะครับส่วนถามว่าเอ้ยแล้วรถ4ล้อเนี่ย ที่ไว้ยางอะไหล่อยู่ตรงไหนหลายคนสงสัยถูกไหมครับ ง่ายมากเหมือนรถปิกอัพรถกระบะทั่วไปเลยครับยางอะไหล่จะซ่อนอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวแพนมาดูนิดนึงนะครับง่ายๆด้านล่างตรงนี้จะมียางอะไหล่อยู่ด้านหลังนะครับถอดเก็บง่ายนะครับสะดวก ไม่ยุ่งยาก ทีนี้ตัวกระบะเราพาดูโดยรวมละเดี๋ยวให้ดูพื้นก่อนตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นพื้นเหล็กลายนะครับป้องกันการลื่นตรงจริงๆตัวพื้นเนี่ยสามารถสั่งสเปคการทำได้นะครับว่าอยากได้พื้นเหล็กสเปคไหน ติดตั้งยังไงวัสดุเป็นไงสั่งเข้ามาได้หมดเลยเราทำให้ครบนะครับยังไงก็ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานประมาณนี้นะครับเหมาะสำหรับธุรกิจแบบไหนนะครับอย่างคันนี้ลูกค้าไปบรรทุกขนเป็นเฟอร์นิเจอร์ เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็สินค้ามีขนาดใหญ่แล้วก็แต่น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับสินค้าน้ำหนักเบานะครับแต่ถ้าเป็นน้ำหนักที่สินค้าค่อนข้างหนักเนี่ยเราจะแนะนำตัวถังอีกแบบหนึ่งจะเป็นคอกเหล็กกล่องซึ่งจะแข็งแรงกว่าแบบนี้ตรงนี้ลูกค้าไม่ได้ต้องการน้ำหนักมากนะครับก็แนะนำสเปคตัวนี้ไปใช้งานได้ครับตัวนี้จดทะเบียนเรียบร้อยนะครับจดทะเบียนป้ายเขียวจดทะเบียนไม่ติดเวลาวิ่งได้24ชั่วโมงเลยครับส่วนคันนี้นะครับก็ เราเสร็จเรียบร้อยติดตั้งฟิล์มอะไรให้หมดแล้วนะครับรอส่งมอบลูกค้าอย่างเดียวถ้าใครสนใจนะครับสเปคนี้ไม่ว่าจะเป็นตู้บรรทุกกระบะบรรทุกกระบะคอกนะครับตอนมีทำโปรออกรถนะครับตอนนี้ไฮไลท์เลย 35,000 บาทยังไงใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างนะครับยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้คลิปนี้นะครับถ้าใครอยากให้พาดูตัวถังแบบไหนแนะนำกันเข้ามาได้หรือจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวปอนพาดูทีละคันเลยนะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ